สวัสดีครับพบกับผมเอกราชเฉยชื่นเทคนิคอลเอนจิเนียร์จากบริษัทฟลูกาว่าอิเล็กทริกคอมมูนิเคชันสวิตเอเชียนะครับกับผลิตภัณฑ์จากฟลูกาว่าโซลูชันผลิตภัณฑ์วันนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์ออปติกโซลูชันนะครับซึ่งตัวไฟเบอร์ที่เอกจะเอามาแนะนําวันนี้จะเป็นไฟเบอร์ประเภทที่เป็นไทเปอร์เฟอร์ตัวไทเปอร์เฟอร์เนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะกับการเอาไปใช้งานภายในอาคารเพราะว่า ตัวไทเ e อเฟอร์เนี่ยนะครับโครงสร้างของเขานะครับจะมีความเฟล็กซิเบิลกว่าตัวสายที่เป็นสายเอาท์ดอร์ที่เราเห็นกันทั่วไปที่มีโครงสร้างแบบลูสทิวนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นชัดเจนก็คือว่าถ้าเป็นไฟเบอร์แบบที่เป็นไท p e อร์เฟอร์เนี่ยนะครับมันจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการที่จะปอกตัวตัวทิวใช่ไหมครับตัวลูสทิวอ่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเจลนะครับที่มันอยู่ในตัว ในตัวลูสติวตรงนั้นนะครับตัวไฟเบอร์ที่เป็นไทป์บัฟเฟอร์เนี่ยนะครับเขาจะถูกพุ่มด้วยอะคิเลตตรงนี้เป็น 1, 1ต่อหนึน,นะครับแล้วก็ตัวความความความแข็งแรงของเขานะครับแข็งแรงไม่แพ้ตัวไฟเบอร์ที่เป็นลูสติวเลยนะครับเขาจะมีตัวที่เป็นอรามิดนานตรงนี้นะครับจะช่วยเสริมตัว traction เวลานะที่เราจะดึงสายหรือลากสายเนี่ยนะครับตัวเนี้จะช่วยปกป้องตัวไฟเบอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวไฟเบอร์แลนนะครับจากฟลูกาว่านะครับเราจะมีทั้งแบบที่เป็นซิงเกิลโหมดแล้วก็มัลติโหมดนะครับให้เลือกใช้งานตัวนี้นะครับหนึ่งหนงเคเบิลเนี่ยสามารถรองรับไฟเบอร์สูงถึง12ไฟเบอร์นะครับแล้วตัวเปลือกของเขาเองก็แบ่งตามประเภทการใช้งานก็มีให้เลือก2รูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็น OFNR นะครับหรืออตัวเปลือกที่ทนไฟการเอาไฟเบอร์เคเบิลเส้นนี้ไปเดินได้ทั้งในแนวราบแล้วก็แนวดิ่ง ะจะเป็นเกรดโอเอฟนาหรือถ้าเป็นงานพวกในในดาดั c เซ็นเนะครับเราก็มีเกรดที่เป็น l โลส m o k ซ z โร o h ล l o g e n ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับผมตัวไฟเบอร์ตรงนี้อันนี้ s ิงเกิลโหมนะครับส่วนอันนี้เป็นมัลติโหมดโอเคนะแต่ถ้าต้องการใช้ไฟเบอร์ที่มีความจุสูงขึ้นนะครับฟูลูกว่าเราก็พัฒนาตัวไฟเบอร์ออปติกโซลูชันเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า s ิ m p a ส s Land นะครับตัว s ิ m พ a สแ Land ตัวนี้นะครับ 1>, 1เคเบิลนะครับไดมิเตอร์ของเขาเนี่ยเล็กมากนะครับอยู่ที่ประมาณ7.6มิลลิเมตรนะครับ7.6มิลลิเมตรเนี่ยสามารถรองรับตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับได้ถึง64ไฟเบอร์เลยนะนอกจากนั้นนะครับการที่เราจะปอกตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นอ่าไมโครโมดูลอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวไมโครบูนตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวนิ้วเนี่ยนะครับปอกออกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวครีมหรือว่าตัวซิปเปอร์พิเศษอย่างเช่นการใช้งานกับตัวไฟเบอร์แลนด์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะเป็นอีกเบนฟิตหนึ่งที่จะได้นะเวลาที่เราใช้งานตัวนี้นะครับเวลาปอกก็คือดึงออกได้เลยแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นไฟเบอร์ด้านในแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานภายในอาคารเหมือนกันนะที่เป็นความจุสูงถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวสาย อเคเบิล uh, ที่เป็นลูสทิวตัวนี้นะครับที่เป็นพวกเคเบิล o u t d o ร์ที่มีเปลือกสีดำเนาะนะที่เราใช้กันเยอะในประเทศไทยเนี่ยตัวนี้จริงๆแล้วมันตอบโจทย์กว่านะครับเรื่องของไดมิเตอร์นะครับความจุสูงพอๆกันแต่ไดมิเตอร์เล็กกว่ามากๆเลยนะครับ7.6ถ้าเป็นไฟเบอร์ที่เป็น outdoor ทั่วไปอตัวไดมิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ9-11มิลครับแต่ตัวนี้เหลือแค่7.6มิลเท่านั้นนะครับก็จะช่วยเซฟพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตัวรางตัวท่อทีอท่จะเดินเข้าไปในอาคารพวกนี้ อีกโซลูชันหนึงของพลุกว่านะครับในกรณีที่ตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปใช้งานต้องมีการเดินไปแต่ละชั้นใช่ไหมครับการเดินไปแต่ละชั้นตรงนี้นะครับเราจะมีตัวไฟเบอร์ที่เรียกว่า e s y l o o กนะครับตัว Easy Loop ตรงนี้นะครับจะเหมาะมากๆในการเดินไปเพราะว่า เวลาที่เราจะปอกไฟเบอร์นะครับเวลาที่จะปอกไฟเบอร์เนี่ยเราไม่ต้องปอกที่ต้นทางกับปลายทางไม่ต้องปอกที่ตัว H n กับตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นนกเราสามารถปอกระหว่างทางได้ที่เป็นมิสแป a ์นะครับพอเราปอกตรงนี้นะครับเราต้องการใช้ไฟเบอร์คอเดียวใช่ไหมครับเราก็แค่ดึงไฟเบอร์ออกมาตรงนี้นะครับดึงออกมาได้เลยนะครับดึงเป็นเส้นออกมาตรงนี้ได้เลยดึงออกไปใช้งานที่เหลือนะครับไฟเบอร์ที่เหลือเนี่ย นะครับอีก24คออีก23คอที่เหลือเนี่ยเราสามารถพาสไปชั้นถัดไปหรือว่าไปจุดถัดไปได้เลยนะครับอันนี้คือเราดึงออกมาเอามาใช้งานที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งคือตัวไฟเบอร์ตรงนี้นะครับมันรองรับนะครับรองรับการใช้งานหัวคอนเนคเตอร์ที่เป็น f i ล l มคอ n เน c เตอรแบบราวไทยด้วยของรูกว่านะครับตรงนี้สามารถเอาไปใช้ตัวที่เป็นโูลูชั่นที่เป็นคอนเนคเตอร์ไลท์ได้ด้วยนะครับผม โปรดติดตามนะครับเราจะมีตัวคอนเนคเตอร์ที่เป็นตัวสำหรับราวท้ตรงนี้นะครับในวิดีโอลิตถัดไปและนี่คือ Fiberoptic Solution จาก f ลู u k าว่าสำหรับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ฟลูกราว u t u b e Channel เราจะมีวิดีโอรีวิวสินค้าประเภทต่ตางๆรวมถึงโซลูชันจาก f ลูก k าว่าสำหรับคอร์สเทรนนิ่งและโปรโมชั่นพิเศษต่างๆสามารถติดตามได้ที่ l ล n e o f f i c i a l แล้วเจอกันครับ